ก็สวัสดีนะคะ จะมาเช็คพลังงานดูว่าวันนี้ จะมีอะไร ให้เราต้องรู้ไหมคะ ให้เราต้องรับรู้ อะไรไหม เด็กถือเหรียญ Justice สามถ้วย คิงถือไม้ อ้าว หกถ้วย เจ็ดเหรียญ The Star คนรักเก่าอีกแล้วนะคะ คนรักเก่า คนรักเก่าที่เขาห่างหายไปเนี่ย เขาไปทำงาน ไปเริ่มงาน น่าจะไปเริ่มงานใหม่ แล้วก็ ทำงานเก็บเงิน อืม เขา เขาคนรักเก่าคนนี้เขาน่าจะเป็นคนธาตุลม ธาตุไฟ นะ ธาตุดิน แล้วก็มีธาตุน้ำนะคะ อืม เอ่อ การที่เขาอยากจะกลับมาเนี่ย เขาอยาก เขาอยากกลับมานะคะ เพราะว่าเขาเห็นคุณเป็น The Star The Star ผู้นี้ The Star ที่มีความโดดเด่น ที่ มี มีชื่อค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะ ถ้าใครไม่มีชื่อเสียงก็เป็นคนที่ ได้รับความสนใจจากจากบุคคลภายนอก ได้รับความสนใจไม่ว่าจะทำอะไรก็มีคนอยากรู้อยากติดตาม อยากเห็น เออมีคนให้ความสนใจ สวยมีเสน่ห์ มีออร่านะคะ เออด้วยความที่เขาเห็นว่า คุณเป็น The Star แล้ว เขาเลยอยากกลับมาเพื่อที่จะมามอบสิ่งดีๆให้คุณมาเฉลิมฉลองมาพบปะพูดคุยเจรจา มากินข้าวมาพาไปท่องไปเที่ยวนะ แล้วก็มี Justice ออกมาเนี่ย มาให้ความยุติธรรมที่เมื่อก่อนเขาอาจจะไม่ได้ดูแลคุณนะ เพราะว่าเขาหมดแต่ทำงานหาเงิน อืมทำมาหากินเก็บเงินเก็บทอง อืม เขาเลยไม่ได้ดูแลคุณ เขาก็เลยอยากจะเออถึงเวลาที่เขาได้ย้อนกลับมานะ Six of Cups เนี่ย คนรักเก่าเนี่ย ถึงเวลาเขาจะย้อนกลับมา เพื่อที่จะมาดูแลนะ มาให้ความยุติธรรมกับคุณ ให้คุณได้แบบ เออมา take care ดูแลคุณว่างั้นแหละ อยากมาหา อาจจะเป็นเพราะว่าคุณก็ เป็นคนสวยคนหล่อที่มีเสน่ห์เนาะเขาก็อยากกลับมา ด้วยความคิดถึงประมาณนี้ The Hermit นะคะ Hermit Hermit มาทำไมเอ่ย สิบถ้วยนะคะ สิบถ้วย เออ การกลับมาครั้งนี้เป็นการกลับมาที่จะมา ทำให้ คือมาเป็นครอบครัวที่มีความสุขนะคะ มาสร้างครอบครัวด้วย เออ มาสร้างครอบครัวนะ มาสร้างครอบครัว มาอยู่กันเป็นครอบครัวเลยนะ นะ มาเริ่มต้นใหม่นะ มาเริ่มต้นใหม่เป็นครอบครัวเดียวกัน อืม มีความสุขความอุดมสมบูรณ์แล้วทีเนี้ย เออ แปดดาบนะคะ แปดดาบ แปดดาบ แปดไม้ แปดดาบ แปดไม้ ข่าวคราวที่เขาเคย เอ่อ สิ่งที่ เขาเคย เขาเคยตกอยู่ในที่ที่ แปดดาบเนี่ย หาทางออกไม่ได้ มันเป็นความวิตกกังวลของเขาอะ เขากลัวว่าเขาจะทำงานไม่สำเร็จ เพราะว่าเรื่องงานเรื่องภาระอะไรที่เขามีเนี่ยมันเยอะแยะมากมาย มีความวิตกกังวล มีความเครียดที่กลัวว่า เอ่อ จะมาหาคุณทันไหม อยากจะมาเพื่อที่จะมาสร้างครอบครัวกับคุณเนี่ย กลัวว่าคุณจะไปไหนซะก่อน หรือว่ากลัวคุณจะหนีหายไปไหนซะก่อน เขาอะต้องทำงานเก็บเงินเพื่อที่จะกลับมาหาคุณเนี่ย เพราะว่าด้วยความที่เขาอะกังวลในเรื่องของคุณ กลัวคุณจะ เอ่อ ถอยห่าง หรือว่าไปเปิดใจให้ใครคนใหม่ หรือว่าคนอื่น ก่อนเนี่ย เขาถึงต้องรีบ รีบมานะคะ มีการมาเริ่มต้นใหม่เป็นครอบครัวนะ Chariot นะคะ Chariot Chariot การเดินทาง เจ็ดดาบ สามไม้ มีเรื่องบางอย่างนะคะ ที่ มันไม่ค่อยตรงไปตรงมาเท่าไหร่ เป็นเรื่องสอง สอง energy สองด้าน สองอย่าง เขาอาจจะมีเรื่องอะไรที่ปิดบังอยู่ ที่ ที่บอกไม่หมด หรือว่าพูดไม่หมด เอ่อ มันมีสองอย่างที่ ที่ใน ใน ในตัวเขาที่ ที่เขาเป็นนะ คนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนทางไกลนะคะ เป็นคนทางไกล เขาอาจจะมีเรื่องอะไรที่ปิดบังคุณอยู่นะ การที่เขามาหาคุณเนี่ย เขาอาจจะต้องละทิ้งอะไรบางอย่างที่ สิ่งที่มันทำให้เขาเครียดให้เขากังวลนะนะ เนี่ย หาทางออกไม่ได้ เขาอาจจะต้องละทิ้งสิ่ง สิ่งนี้ สิ่งที่เขามีปัญหาอยู่ สิ่งที่เขากังวลอยู่ ละทิ้งออกมา ละทิ้งมา เพราะว่าเรื่อง เรื่องที่เขาละทิ้งมาเนี่ย มัน มันทำให้เขา เอ่อ มีความทุกข์ มีความรู้สึกแบบมืดดำ แล้วก็หาทางออกไม่ได้ อาจจะเป็นเรื่องในอดีตของเขานะคะ ที่ เอ่อ เขาอาจจะมีใครที่คอยควบคุมเขาอยู่ ให้เขา เลือก ว่าเขาจะเดินทางไปทางไหน ว่าเขาจะเดินเส้นไหน ว่าเขาจะเลือกอะไร หรืออีกนัยนึง คนคนนี้เขาอาจจะมีสิ่งที่ต้องเลือกแล้ว ทีนี้เขาเลือกได้แล้ว เมื่อก่อนนี่คือเขาอาจจะยังเลือกไม่ได้ เขาก็ได้แต่ เออได้แต่เครียดนะ แล้วก็ รู้สึกว่ามันหาทางออกไม่ได้ ทั้งๆที่มันมีทางออกมาอยู่นะ แต่เขายังเลือกไม่ได้ เขาก็เลยหาทางออกไม่ได้ สิ่งที่เขาปิดบังคุณไว้ สิ่งที่เขาซ่อนเร้นไว้ คือเขาไม่อยากให้คุณรับรู้นะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ถ้าคุณรู้คุณอาจจะไม่สบายใจอะไรทำนองเนี้ย แต่ตอนนี้คือเขาตัดสินใจได้แล้วล่ะค่ะ เขาก็ เออพร้อมพร้อมที่จะเดินทางมาหาคุณนะ เขาจะมาให้ความยุติธรรมกับคุณ เขาวางแผนที่จะมาแล้วนะคะ ก็มันเป็นเรื่องที่ เออ ก็น่าจะลงเอยมาลงเอยกับคุณนี่แหละค่ะ มาสร้างครอบครัวด้วยกันนะนะ อันนี้คือไพ่ความรักเก่านะคะ เขาเป็นคนรักเก่าที่ เมื่อก่อนหน้านี้เขาอาจจะเออตัดสินใจยังไม่ได้ว่าจะทำยังไงว่าจะเลือกอะไรว่าจะไปทางไหน แล้วก็ยังไม่อยากให้คุณรู้อะเนาะใครที่มีคนรักเก่าที่ที่ห่างเหินกันไป ที่ จากกันไปโดยที่บางทีก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเออทำไมเขาหายไปแล้วหายไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจหรือเรื่องที่เขาปิดบังคุณอยู่อะมีเรื่อง ที่ไม่อาจไม่ไม่สามารถที่จะบอกคุณได้อะนะอืม The Devil อืมใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องทางเลือกที่อาจจะเป็นเรื่องของ เอ่ออีกคนหนึ่งที่เขา ที่เขามีมีอยู่ก่อน ก่อนหน้านี้หรือว่าช่วงช่วงที่เขาหายไปเนี่ยเขาอาจจะไปเคลียร์ปัญหา เคลียร์ปัญหา กับคนของเขาอะกับคนคนอีกคนนึงที่อยู่ในชีวิตของเขาอะนะเขาอาจจะมี มีใครที่คอยควบคุมเขาอยู่ มีสิ่งที่ควบคุมเขาอยู่อะ บางคนอาจจะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ความรักอีกคนนึงแต่อาจจะเป็นเป็นครอบครัวเขาเป็นเป็นอิทธิพล คนอีกกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ที่เขาไปมีส่วนมีมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่สามารถที่เขาไม่สามารถที่จะทำทำอะไรได้เป็นอิสระอย่างที่เขาอยากจะทำอย่างถ้าเขาอยากมาคบกับคุณอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเขาก็ยังเปิดเผยไม่ได้เนาะว่าเขาอยากจะมาคบกับคุณมันก็ได้แต่เขาก็ได้แต่เงียบไปหายไป แต่ตอนนี้คือเขาได้ ละทิ้งตรงนี้มาแล้วนะคะ มีการมาเริ่มต้นใหม่มาเป็นครอบครัวกับคุณนะ เนี่ยได้มามอบความรักให้แก่กันนะ คุณทั้งคู่น่ะจะได้ เออ พบรักแล้วก็ มีความรักให้แก่กันสร้างครอบครัวด้วยกัน มีการเริ่มต้นใหม่ การที่เขาหายไปเขาก็น่าจะเป็นเรื่องการงานด้วย การทำงานของเขาอะ ตอนนี้เขาตัดสินใจได้แล้วนะคะ แล้วก็เขาได้ออกมาจากจุดจุดนี้แล้วนะ จุดจุดที่อดีตของเขาอาจจะไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ไม่รู้เป็นเรื่องอะไร มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เขาไม่สามารถที่จะบอกคุณได้นะ แล้วก็ เออเรื่องที่เขาต้องเลือกนะ ต้องต้องเลือกต้องตัดสินใจ ตอนนี้เขาออกมาได้แล้วนะ เมื่อก่อนเขาออกมาไม่ได้นะ เนี่ย เขาต้องลับลับล่อๆหรือว่าเมื่อก่อนเขาคบคุณเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผย เออใช่ เมื่อก่อนเขาคบคุณนะเขาอาจจะ ตอนช่วงที่คุณรู้จักเขาก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยให้ใครได้รับรู้ว่าเขาอะมีคุณนะ เมื่อก่อนน่ะเขาเลยต้องทำอะไรแบบลับๆล่อๆอยู่ แล้วก็มันมี Devil ออกมาเนี่ยคือ สิ่งที่แบบว่ามันเป็นด้านมืดของเขาด้านที่ เออที่เขาต้องปกปิด ต้องทำอะไรที่มันไม่ค่อย จะโปร่งใสนะ และตอนนี้คือเขามาแล้วนะคะ ก็ได้มามอบความรักให้กับคุณ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ มีการได้มาเริ่มต้นใหม่นะ ในเร็วๆนี้แหละค่ะ ถ้าใครยังไม่ ถ้าเขายังไม่มานะ ก็อาจจะเป็นในเร็วนี้ที่เขาจะได้กลับมา ได้พบปะเจรจาพูดคุย ได้เฉลิมฉลองในสิ่งที่ เออเขาตั้งใจไว้นะ ก็อยากมา take care ดูแลคุณเนี่ย อยากมาให้อะไร มาให้สิ่งดีๆกับคุณนะ อืม ประมาณนี้นะคะ ก็อำนวยอวยชัย มีความสุขในการเริ่มต้นใหม่กับครอบครัวและความรักนะคะ น่าจะมีความสุขมากเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ